แม่แมงมุมตัวนี้ดูช่วงต้นคลิปอาจจะดูตัวใหญ่ แต่ถ้าดูไปให้ดีแล้วตัวเล็กกระจุมกระจิ๋มระดับมิลลิเมตรเลยทีเดียวครับ แมงมุมชนิดนี้อาจจะไม่ใช่แมงมุมที่หายากมากนัก พบได้อยู่บริเวณหลังใบของเฟิร์นฮาวายอยู่ภายในสวน อาศัยใบไม้หลบฝนหลบแดด และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราใกล้ชิดกันเกินไป พิสูจน์ได้ว่ามันไม่อาจทำร้ายใครก่อน วิดวิวเลยใช่ไหมครับ และบรรดาลูกน้อยของเธอยิ่งมีความเล็กกระจิริดกระจิ๋วหลิวกระจ้อยร่อย มีหยอกเกินกันบ้าง เมื่อเราซูมภาพไปใกล้ๆจะพบว่าบริเวณส่วนขาอันเรียวเล็กทั้ง 8 มีความผ่องใสมองทะลุได้ และเธอคงจะภาคภูมิใจเมื่อลูกน้อยของเธอเติบโตมาเป็นแบบนางทุกกระเบียดนิ้ว เวอร์ชั่นยาวอยู่ในโหมดวิดีโอนะครับ